สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เรามี ครับผมเห็ดระโงก แม่ล้างดีๆแล้วก็นึ่งไว้ ส่ำนี้หายากเด้ครับจะได้ส่ำนี้ ย่างจักเท่าใดภูเด้อครับนี่เดี๋ยวผมจะเฮ็ดแบบก้อยใส่กับข้าวปุ้น ครับ ก้อยข้าวปุ้นใส่เห็ดระโงกครับมื้อนี้ แล้วก็ที่เด็ดเรามีน้ำปู นะครับน้ำปูภาคเหนือ แคบหมูกรอบ ผักเยอะแยะหลายอย่างเลยล่ะครับผม ที่เด็ด ที่มีผักหนามพร้อมครับตอนโดนแล้ว ต้องลวกครับผักหนามนี่สันหึ่นๆนะ มาละจนสิปลูกได้แล้วครับเดี๋ยวสิ ปลูกไว้ก่อนเลยแหละ ให้มันแพร่ ผักไส้ครับผักไส้ ถิ่มไว้จั่งซี้เดี๋ยวมันก็เกิดครับ ใหญ่ๆไว้ นี่ดึงไปเลาะๆใหญ่ๆแล้วก็เกิด มาครับเบิ่งวิธีการก้อยข้าวปุ้นสูตรมั่วๆของผมนี่ครับผม อันละ15 บาทครับผม น่าจะบ่พอโล ไปเลย เดี๋ยวจะกินอันนึงก่อนครับ ถ้าเขาเอิ้นเป็นจั่งใด นะครับเห็ดระโงกที่นี่ เห็ดที่แกงและลื่นที่สุดแล้วครับผม เห็ดระโงกนี่ เบิ่งน้ำมันก็ได้ครับมันจะเป็นแบบ หนืดๆหอมๆดอกตุ้มๆพร้อม พอดี น้ำปูมาครับที่นี่ มันเข้ากันอยู่แล้วครับ เส้นขนมจีนครับเส้นข้าวปุ้น ลองบ่ผิดหวังครับ พริกขั่วมาครับ สะใจเลยแหละ แดงๆ น้ำมะนาวครับผม แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวจะเพิ่มได้ ชูรส น้ำปลา ใส่น้ำปูกระยาครับปลาแดกเข้าก็ครับผมยอดที่หนึ่งแล้ว ผักหอมเขานี่แบบ ใหม่ๆเลย หอมรวม ลงไป หอมปีหอมป้อมแล้วก็หอมบัว ปลูกขายได้ขายตลอดปีครับผม ประชากรยังเพิ่มเรื่อยๆ ขายจั่งใดก็ได้ ได้ใส่ทุกเมนู สิออกมาเป็นแบบใด ถากผักหวานๆใส่หน่อยครับ ผสมน้ำปูให้เข้ากันครับทีนี้ เดี๋ยวสิกินแบบง่ายๆจั่งซี้ก่อนครับผมแล้วก็ ถ้ามัน ไปแบบแนวทางที่โอเคเราสิเพิ่มน้ำตาลเพิ่มนั่นเพิ่มนี่เรื่อยๆครับผม ตอนนี้ขอคลุกก่อน น้ำปูนี่ ดำๆเลยแหละครับผม ยังบ่ได้เราก็เพิ่มน้ำจักหน่อยครับ เสียงเขาจะได้แบบกรุบๆลื่นๆ เดี๋ยวจัดกันครับผมเดี๋ยวคลุกให้เข้ากันอีกนิดหน่อยแล้วก็กินเลย ก้อยข้าวปุ้นสูตรมั่วๆสวัสดีครับผม มาครับมาลองของยังบ่ได้ซิมเลยนะครับนี่น้ำปูยังบ่เข้ากันเลย คนเขาเจ้าแพงน้ำปูสิเห็นโอ้เฮ็ดไปทั่วทีปสิว่าเด้เสียดายน้ำปู นี่นะครับจังกินแบบใส่ข้าวปุ้นนี่บ่เสียดายครับผมความจริงอยู่แล้ว มันเข้ากันอยู่แล้วครับ น่าสิเข้ากันนะครับส่วนมากตำบักหุ่งที่หนึ่ง ที่สองน่าสิซุปใส่หน่อไม้ยำใส่หน่อไม้ครับ แต่ผมมาก้อยใส่ข้าวปุ้น แต่เห็ดระโงก พริกนี่เผ็ดมากเลย โอ้โห มาครับ ลองของ แปลกดี มันไม่กินน้ำปูเลยครับผมเอาเห็ดระโงก เห็ดระโงกแซ่บมากเลยเข้ากันสุดๆ เดี๋ยวผักพายไง แซ่บมากครับผมไปเลย ต้น15 บาทเต็มชามใหญ่เลย สูตรผม ใส่ปรุงไปลงใส่น้ำตาลมึงครับผม จะเป็นแนวไหน ยังเข้มข้นพอๆครับ นี่ มันกินกับผักสดๆได้สะใจ ต้องแบบนี้ พริกขั่ว เผ็ดมากเลย นี่น้ำปูยังดำๆอยู่ แต่เห็ดละโงกแม่ว่าผิดหวังอีหลี สุดยอด นุ่มเด่น แกงทนน้ำโกโก้เลย เที่ยวหนึ่งเลยครับผม เข้มข้นนะไปขึ้นเนี่ย สะใจนะครับ เห็ดงกดอกไหม โทษแต่เห็ดละโงกไว้ละ ขมหักมาละ ลื่นดี ต้มแท้มาสิแซ่บครับเห็ดละโงกสุดยอด มันเด่นสิมีอย่างแบบเอกลักษณ์ของมันนะครับผม แซ่บคนละแบบกับเห็ดเผาะเลยเนี่ยงามนะครับ เป็นปูไม่ค่อยหอมปูปานใด ยัวจะหอมปูแห้งหิ้งเลยครับ ง่ายครับมึงเห็นผักพวกนี้หลาย เรียกว่าเทข้าวปุ้นเจ้าก็กินดูแล้ว ก้อยกินสิสาใจครับผม ไปดังไฟถึงต้มน้ำปลาแดก ใส่น้ำปูใส่กะปินี่สุดยอดที่กันครับผมข้าวปุ้นฮ้อน ลวกผักขั้นจองขึ้นมาที่นี่ แต่ก้อยใส่ เห็ดละโงกเลยนี่ก็สุดยอดที่กันเผ็ด ตาท่านละลายเลยนี่ เห็ดละโงกมันหน่อยครับ มันเขาจะขายเป็นถุงนี่มันถุงละ50 บาทขึ้นหมดแล้วนี่ครับ ผมว่าแพงกว่าหันเพราะว่า แม่ใส่หลายมากเลยถุงที่ แบบมาก ฤดูนะครับผม แต่แนะนำ ใครไม่เคยกินเห็ดละโงกขาวกินเห็ดละโงกเหลืองก่อน เห็ดละโงกขาวมันจะเห็ดพีเบียร์ลายครับผม แซ่บมาก มันเป็นขึ้นเนื้อสัตว์เลยเห็ดละโงก เสียเท้าหาเลยเหรอครับผม แต่พอคนกินล่ะอยู่หลอดในป่าได้ มันจะมีโปรตีนก็จะเป็นเขาเป็นเนื้อเลยรสชาติมันนิ่มนวล แคบหมูใส่ กินกับก่อนนี่ซาใจ ใส่ก่อนสิเซากรอบก่อน ไปครับผมชอบมาก จานใหญ่มากเลย เครื่องเยอะ ผู้เดียวว่าเบิด ปูดำๆ นัวๆ